สวัสดีทุกๆคนครับผมวันนี้พาทุกคนได้มาดูบ้าน หนึ่งหลังนะครับสไตล์โมเดิร์นหลังคาตามที่เห็นนะครับไม่แน่ใจว่าอย่างไรเพราะว่าช่างไม่ได้อยู่แล้วก็เจ้าของบ้านก็ไม่ได้อยู่นะครับ พามาดูกันเลยตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 90% แล้วนะครับ ยังไม่ได้เสร็จดีเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้า ด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีรถผ่านครับช่วงนี้ นะครับบริเวณด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ สวยงามนะครับสะดุดตากับผู้คนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ เหลือในเรื่องของทาสีแล้วก็เก็บละเอียดต่างๆนะครับนิดหนึ่ง บริเวณด้านข้างครับ เป็นแบบนี้ครับ นี่เลย จะพาทุกคนดูบริเวณด้านข้างก่อนนะครับบ้านหลังนี้จะมี2ห้องนอนนะครับ นี่ครับตอนนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่อาจจะ รีวิวดูบริเวณรอบๆตัวบ้านนะครับ ยกสูงขึ้นมาประมาณสักน่าจะ60เซนโดยประมาณนะครับเป็นระเบียงด้านหน้า ครับเดี๋ยวจะมาดูด้านข้างกันก่อน นะครับซึ่งผมได้ลงรีวิวภายในตัวบ้านอยู่ในคลิปแรกก่อนหน้านี้ที่ผมได้ลงไปนะครับเดี๋ยวยังไงจะลงรายละเอียดลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะดูภายในตัวบ้านนะครับอันนี้คือบริเวณด้านข้างครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับระเบียงก็จะมีกรงเหล็กครับเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ครับเท่าที่เห็นวันนั้นพอเชื่อมเสร็จปุ๊บก็จะมีการทาสีตามที่เห็น โครงสร้างบ้านด้านหน้าบ้านค่อนข้างที่จะแบบสวยงามสวยหรูเลยนะครับ โอเคกันเลยทีเดียว นี่ครับบริเวณฝั่งด้านนู้น ตรงนี้นะครับที่ยื่นออกมาตรงนี้จะเป็นห้องน้ำครับ แล้วก็ฝั่งที่อยู่ด้านในตรงนั้นจะเป็นห้องครัวนะครับตรงนี้พามาดูบริเวณรอบๆตัวบ้านนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าในตัวบ้านได้แต่ก็ขออนุญาต ญาติท่านแล้วนะครับว่าขออนุญาตถ่ายนะครับ เจ้าของท่านก็ ญาติท่านก็อนุญาตอยู่นะครับอันนี้เก็บของครับนะครับ เป็นพื้นที่ด้านหลัง เป็นประมาณนี้ นะครับ ขนาดความกว้างนะครับความกว้างน่าจะอยู่ที่ประมาณ11เมตรโดยประมาณครับ11คูณ15เมตรโดยประมาณนะครับบ้านหลังนี้เป็นแบบนี้ครับหน้าต่างด้านหลังนะครับเป็นบานไม้ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านนู้นกันนะครับ อันนี้เป็นฝั่งด้านนู้นจะเป็นสวนโกโก้ที่ผมได้ไปถ่ายรีวิวดูเมื่อกี้นะครับกับท่านผู้อำนวยการนะครับ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของญาติท่านก็เลยขออนุญาต มาถ่ายรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับบริเวณด้านข้างเป็นแบบนี้อันนี้จะมี ประตูนะครับในกรณีที่จะออกมาด้านหลังก็จะอยู่ด้านข้างและหลายหลังอาจจะอยู่ด้านหลังเลยนะครับประตูแต่บ้านหลังนี้จะอยู่บริเวณด้านข้างก็จะตัดปัญหาในเรื่องของประตูที่มันจะทะลุกันหมดอันนี้ไม่ละนะครับขอบหน้าต่างนะครับ ขอบหน้าต่างอันนี้เป็นบัวนะครับยิงบัวขึ้นมาถัดจากนั้นก็จะมีการ เห็นไหมครับ จับน็อตล็อกเข้าไปแล้วจะมีการทาสี บ้านในรูปแบบปัจจุบันนี้ก็จะเป็นกันประมาณนี้แหละนะครับ นี่ครับเป็นบัวออกมานะครับแล้วด้านข้างก็เหมือนกันครับนี่ครับบริเวณขอบเสาเป็นแบบนี้ครับ ไล่ลงมาแบบนี้ ถ้าทาสีมันก็แล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านจะเล่นสีอะไรยังไงแบบไหน นี่ครับพาทุกคนได้มาดูกัน นี่เลย อันนี้คือบริเวณด้านหน้าครับเป็นแบบนี้ บันไดขึ้นไป ประมาณนี้ครับ นี่เลยบริเวณนั่งเล่นอยู่ด้านหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณสัก6 คูณ 3 เมตรโดยประมาณนะครับล็อกแต่ละล็อกก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 เมตร ถ้า <laughs> 3.5 เมตรก็น่าจะเป็น7ครับ7 คูณ 3 เมตรโดยประมาณ โอเคกันเลยทีเดียวนะครับประตูก็จะเป็นบานไม้ สวยงามครับข้างบนโครงสร้างเหล็กก็จะเป็น เหล็กกัลวาไนซ์ครับเนี่ยครับสนใจตรง บริเวณด้านหน้าเนี่ยแหละครับ นี่เลยเสาด้านหน้าก็จะมีการโอบเสาขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันดูดีครับผมสวยงามนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นกระเบื้องลายนี้แหละนะครับ สวยงามเลยทีเดียว พาทุกคนได้มาดูกันเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจที่จะสร้างบ้านนะครับช่างแต่ละช่างก็ แตกต่างกันนะครับว่าเราต้องการในรูปแบบไหนฝีมือแต่ละฝีมือมันก็อีกคนละอย่างคนละช่างกันนั่นแหละนะครับก็เลยพามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างเพื่อที่จะแบบอย่างน้อยๆเราก็จะให้ช่างไปทำเหมือนกับที่เราได้เห็นในแบบได้อันนี้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ครับเชื่อม ถัดจากนั้นก็ทาสีครับ นี่ครับเก็บรายละเอียดค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ตามมุมตามอะไรเงียบอยู่นะครับ โอเคเลยทีเดียว โครงสร้างเหล็กเป็นแบบนี้ครับมันก็แล้วแต่ว่าละหลังแต่ละหลังจะต้องการเป็นแบบไหนอย่างไร ข้างบนด้วยนะครับ ยังไม่ได้มีการตีฝ้าครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าของต้องการแค่นี้หรือเปล่าน่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าข้างในก็ตีฝ้าเสร็จหมดแล้ว นี่ครับเป็นแบบนี้ โครงสร้างเหลี่ยมเสาครับโอเคเลยทีเดียว นะครับกว้างอยู่ที่ประมาณสักน่าจะ 10.5 เมตรนะครับล็อกแต่ละล็อกก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 เมตรโดยประมาณนะครับ หน้าต่างครับนี่เป็นหน้าต่างแบบนี้ หน้าต่างยาวลงมานะครับไม่แน่ใจว่าภาษาช่างเขาเรียกว่าอย่างไรนะครับ ข้างบนก็จะเป็นเชิงชายนะครับ เชิงชายที่มันเป็นสีเม็ดมะขามนะครับเป็นแบบนี้เลย โอเคเลยทีเดียวนะครับส่วนด้านข้างหน้าต่างก็จะเป็นบานทั่วๆไปก็จะเป็นแบบนี้ นะครับรูปแบบของบ้าน ข้างบนก็จะมีการตีมุ้งลวดเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของพวกนกพวกอะไรประมาณนี้แหละนะครับส่วนใหญ่คือนกพิราบนั่นแหละครับเป็นปัญหาเลย เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ พามาดูกันอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ รายละเอียดด้านในนะครับด้านในตัวบ้านนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้ในวิดีโอที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับจะมีลิงก์ไว้ให้ซึ่งผมได้รีวิวก่อนหน้านี้แล้วแหละนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนได้มาติดตามอีกหนึ่งหลังครับแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจที่จะสร้างบ้านนะครับหลายๆแบบหลายๆสไตล์ ก็ลองดูแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับว่าเราต้องการที่จะแบบชอบแบบไหนอย่างไรวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับผม โอเคสวัสดีสายๆวันนี้ครับผมสวัสดีครับ